เช้าที่สดใส กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย ทำหน้าที่ รู้หน้าที่ทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ มาอำเภอศรีบุญเรือง นักธรรมตรีนักธรรมโทธรรมเอกคือเก่าเหมือนเดิม อันนี้มันเป็นพระพุทธรูปเก่า อยู่มุมหนึ่งของวัดเพิ่น โอ้ย พระพุทธรูปถูกไฟไหม้ โอนสงสัยสิเป็นศาลาเก่า ซากสลักหักพัง นี่ละกาลเวลามัน เปลี่ยนไป จะได้โตนพระพุทธรูปแต่ ไฟไหม้เลยเนาะไฟไหม้ศาลา ไฟไหม้ ไฟไหม้กุฏิน่าจะเป็นไฟไหม้กุฏิ ทองเหลืองก็เลยละลายนะ ข้างหลังก็เลยบางเบิดนะ หมู่นี้บางเบิดนะ มันสิละลาย ของเก่าของเก่า อันนี้สิเป็น หุ่นขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเพิ่นจะขึ้นรูป ของหล่อพระนะตัวองค์นะ แต่องค์นั้นจะเป็น ไฟไหม้ ศาลากุฏิเพิ่น กองเพลวัดในเมืองก็มีกองเพล วัดในเมืองก็มีกองเพลเหมือนกัน วัดนี้เป็นวัดหลวงพ่อเจ้าคุณ รองเจ้าคณะจังหวัด หนองบัวลำภู แดนศีลถิ่นธรรม นำความสงบ แดนศีลถิ่นธรรมนำวิมุตติ ที่สุดคือความหลุดพ้น ระฆังเก่า ระฆังรออันหนึ่ง อันนี้ระฆังหัวระเบิด ระฆังหล่อ งามเป็นคลาสสิกดีเนาะ เป็นโบราณโบราณดีนะ เดิน แดนศีลถิ่นธรรม วัดครูบาอาจารย์ นี่กุฏิหลวงพ่อ นี่เป็นเลขามัน กุฏิเลขา ทางบนก็ มันเป็นกอไผ่ กอไผ่ตรง สงบเงียบดี ตีในเมืองเป็นสิล่ะ กุฏิเจ้าอาวาสอ๋อ บ้านวัดอยู่ในกรุงเทพฯ แล้วก็เสียงเงียบดี เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเนาะ โอ้ย พี่เณร ดูสงบ ดี อีกมุมหนึ่ง เปิดมา10กว่าปีแล้ว20ปีแล้วแถวนี้ มุมนี้ของวัดนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยมันยัง เมื่อนี้เป็นระบบระเบียบ ดี ออกข้างนอกวัด ต้นขามโบราณต้นขามเก่า มุมของวัดเพิ่น นี่เรือกุฏิโบราณนี่ จัดระบบระเบียบ ระบบเรียบระเบียบงาม นี่อยู่หน้าศาลา โรงฉันหอฉัน อินทรีย์ อินทรีย์ก็เปรียบเสมือนอินทรีย์ห้านั่นล่ะ ความเป็นใหญ่ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปริศนาธรรม มุม หน้าหนทางมาทาง โรงครัวเพิ่น เจ้าจัดโรงครัวจัด งามดี มุมธรรมชาติ ต้นขามใหญ่ ยุคสมัยใหม่มัน เกิดความสะอาดสะอ้านหมดเบิ่งงามดี ความสงบ ระบบระเบียบ มุมสงบ โอ้ เชี่ยไม้เชี่ยเถา เชี่ยเถาวัลย์ นี่หาเบิ่งยากนะเนี่ย นอกจากเข้าไปในป่าในดงอีหลีเลยจึงสิได้เห็น จะเป็นเชี่ยหญ้าบ่อ๋อ เป็นบ่อน้ำบ่อ เลี้ยง ปลาเลี้ยงเต่าบ่ ได้แห้งหมดแล้ว เสียงนกร้อง จอกแก๊กจอกแก๊ก วัดสว่างอารมณ์ อำเภอศรีบุญเรือง มุมธรรมชาติสีเขียว